ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม โครงการลงทุนของตระกูลอันนี้ โดยทั่วไปแล้วแม้ว่ามีคนอยากจะซื้อหุ้นด้วยเงินก็ตาม เป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะได้รับโอกาส และแม้ว่าตระกูลอันคิดจะแบ่งโครงการให้บุคคลภายนอกลงทุน ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะได้รับส่วนแบ่งการลงทุน ตระกูลอันเข้มงวดในการเลือกหุ้นส่วนมาโดยตลอด หากสินทรัพย์ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด แม้ว่าจะมีเงินพวกเขาก็จะไม่สามารถลงทุนได้ ยังไม่ต้องพูดถึง หากบุคคลภายนอกต้องการลงทุนในโครงการของตระกูลอัน ก็เหมือนกับการลงทุนในกองทุนบริหารความมั่งคั่ง แม้ว่าพวกเขาจะได้รับโอกาส พวกเขาก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการจัดการให้กับเทรดเดอร์ตระกูลอัน และค่าธรรมเนียมการจัดการนี้ต้องจ่ายอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากเป็นโครงการมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ และตระกูลอันเปิดให้โควต้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่บุคคลภายนอก ดูเหมือนว่าแต่ละเปอร์เซ็นต์จะเท่ากับ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ แต่ในความเป็นจริง หากบุคคลภายนอกต้องการได้หุ้นจำนวน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พวกเขาต้องจ่ายอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ แต่ว่าเงื่อนไขของอันชงชิวสำหรับซ่งหวานถิง คือการมอบหุ้นให้ซ่งหวานถิงฟรี สิบเปอร์เซ็นต์ และหากซ่งกรุ๊ปมีความต้องการถือหุ้นเพิ่มเติมในส่วนที่เหลือ ก็จะไม่มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการจัดการ ซึ่งแทบไม่เคยได้ยินมาก่อนในโครงการความร่วมมือของตระกูลอัน แต่ในเวลานี้แทนที่จะยินดี ซ่งหวานถิงกลับเกิดความไม่สบายใจ หวาดระแวงจนถึงขั้นหวาดกลัว ตระกูลอันเสนอผลประโยชน์มหาศาลให้เธอในคราวเดียว เธอไม่กล้าที่จะยอมรับ แม้เย่เฉินจะบอกมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าอันชงชิวเสนอเงื่อนไขอะไรให้ เธอสามารถรับได้ทั้งหมด แต่เมื่อเธอได้ยินอันชงชิวพูดถึงเบื้องหลังของโครงการทั้งสองนี้ ซ่งหวานถิงก็รู้สึกหวาดหวั่นกับฝีไม้ลายมือที่น่าตกใจของตระกูลอัน ดังนั้นเธอจึงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง พูดกับอันชงชิวว่า คุณอัน ขอบคุณที่ให้ความสำคัญกับซ่งกรุ๊ปอย่างมาก ดังคำที่กล่าวว่าไร้ความชอบไม่อาจรับรางวัล ซ่งกรุ๊ปไร้คุณธรรมไร้สามารถ จะยอมปล่อยให้ตระกูลอันเสียผลประโยชน์มากมาย อันชงชิวกลัวซ่งหวานถิงปฏิเสธ ดังนั้นเขารีบพูดตัดบทว่า คุณหนูซ่งไม่ต้องมีภาระทางจิตใจแต่อย่างใด ตระกูลอันแสดงออกถึงความจริงใจ สิ่งนี้เป็นการเสริมสร้างความร่วมมือกับซ่งกรุ๊ป ท้ายที่สุด ตระกูลอันเป็นผู้มาใหม่ในจินหลิง หากสามารถผนึกกำลังกับบริษัทท้องถิ่นเช่นซ่งกรุ๊ป ตระกูลอันสามารถประหยัดกระบวนการมากมายในการทำความคุ้นเคยกับตลาดท้องถิ่น และไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์ในท้องถิ่น เขากล่าวต่ออีกว่า นอกจากนี้คุณหนูซ่งไม่จำเป็นต้องให้คำตอบในทันที ข้อเสนอที่พูดในวันนี้ยังคงมีผลตลอดไป อันชงชิวรู้ดีว่าเบื้องหลังของซ่งหวานถิงคือผู้มีพระคุณท่านนั้น ตอนนี้ตนเองมาหาเธอเพื่อมอบของขวัญชิ้นใหญ่ เธอจะต้องติดต่อกับผู้มีพระคุณก่อนอย่างแน่นอน เพื่อดูว่าผู้มีพระคุณแสดงความคิดเห็นอย่างไร แม้ว่าซ่งหวานถิงจะได้รับคำแนะนำจากเย่เฉิน แต่ในเวลานี้เธอไม่กล้ายอมรับผลประโยชน์ทั้งหมดนี้ เมื่อได้ยินอันชงชิวพูดเช่นนี้รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ดังนั้นเธอจึงพูดว่า ถ้าเช่นนั้นคุณอันให้ฉันไตร่ตรองเรื่องนี้ให้ถี่ถ้วนก่อน ไม่มีปัญหา อันชงชิวพูดด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่ฉันจากไป คุณหนูซ่งสามารถพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบ หากคุณคิดว่าข้อเสนอในวันนี้ไม่มีปัญหา เราสามารถนัดหมายกันใหม่ได้ หรือถ้าคุณหนูซ่งไม่สะดวก คุณสามารถกำหนดผู้รับผิดชอบเพื่อนัดหมายกับฉันเพื่อพบปะหารือเกี่ยวกับประเด็นเฉพาะได้ ได้ ซ่งหวานถิงพยักหน้าพูดว่า ฉันจะให้คำตอบกับคุณอันหลังจากที่ฉันพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบแล้ว อันชงชิวพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าเช่นนั้นฉันจะไม่รบกวนเวลาคุณหนูซ่งแล้ว คุณหนูซ่งมีธุระรัดตัวฉันต้องขอตัวก่อน ซ่งหวานถิงกล่าวว่า ให้ฉันส่งคุณออกไป บทที่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซ่งหวานถิงส่งอันชงชิวไปที่ประตูสำนักงาน สั่งให้ผู้ช่วยของเธอส่งอันชงชิวลงไปชั้นล่าง ขณะที่เธอกลับไปที่สำนักงานเพื่อโทรหาเย่เฉิน ซ่งหวานถิงรายงานสิ่งที่อันชงชิวเพิ่งพูดถึงให้เย่เฉินฟังอย่างละเอียดทางโทรศัพท์ หลังจากได้รับฟัง เย่เฉินก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะพูดว่าดูเหมือนว่าน้าใหญ่ของฉันจะแสดงความจริงใจออกมาอย่างแท้จริง หากความร่วมมือระหว่างซ่งกรุ๊ปและตระกูลอันทั้งสองสามารถดำเนินการได้จริง ในปีหน้ามูลค่าตลาดของซ่งกรุ๊ปอาจเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าหรือมากกว่านั้น จากนั้นเย่เฉินกล่าวว่า นอกจากนี้ แนวคิดของน้าใหญ่ในการพัฒนาการดูแลสุขภาพในจินหลิง สอดคล้องกับแผนก่อนหน้าของฉัน ด้วยความสามารถในปัจจุบันของฉันหากต้องการช่วยจินหลิงเพิ่มอิทธิพลระหว่างประเทศและดึงดูดเงินทุนมากขึ้น วิธีที่ดีที่สุดคือการดูแลสุขภาพและการรักษา หากหนทางสายนี้ดำเนินการได้ดี อาจใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีในการสร้างจินหลิงให้เป็นเมืองชั้นหนึ่งแห่งที่ห้าของจีน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เย่เฉินก็ถอนหายใจเบาๆ พูดว่า อย่างไรก็ตาม แผนนี้อาจไม่ราบรื่นนัก ไม่อาจก้าวเร็วเกินไปอย่างน้อยฉันต้องแก้ปัญหาภัยที่ซ่อนเร้นก่อน แต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการวางแผนล่วงหน้า ด้านเงินทุนของตระกูลอันอยู่ในระดับสูง และรูปแบบโครงการก็ใหญ่โต หวานถิงคุณจะได้รับประโยชน์จากการร่วมมือกับพวกเขามากมาย อย่าพลาดโอกาสที่ดีเช่นนี้ ซ่งหวานถิงพูดอย่างประหม่า อาจารย์เย่ เงื่อนไขที่น้าใหญ่ของคุณเสนอนั้นใจกว้างเกินไปจริงๆ พูดตามตรง โครงการความร่วมมือของทั้งสองนี้เหมือนมอบเงินให้เปล่ากับส้มกรุ๊ป ไม่ใช่แค่เงินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความนิยมและอิทธิพลของตระกูลอันด้วย หวานถิงรู้สึกละอายใจจริงๆ เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม หวานถิง คุณไม่จำเป็นต้องมีภาระทางจิตใจเช่นนี้ เงื่อนไขสองข้อที่ตระกูลอันมอบให้คุณไม่ใช่การให้เงินเปล่า เนื่องจากพวกเขาต้องการพัฒนาในจินหลิง จัดตั้งสำนักงานใหญ่ในเอเชียที่นี่ มีความจำเป็นต้องใช้เงินในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ ยิ่งกว่านั้นคุณลองคิดดู โครงการขนาดใหญ่เช่นนี้ คงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะนำทีมก่อสร้างทั้งหมดมาจากสหรัฐอเมริกาโดยตรง ดังนั้น เขายังต้องทำงานร่วมมือกับบริษัทท้องถิ่นในความร่วมมือทางธุรกิจ เขาออกเงินคุณออกแรง คุณได้รับเงินจากเขา สิ่งนี้ไม่ใช่หลักการและความชอบธรรมของฟ้าดินหรือ สำหรับโครงการดูแลสุขภาพที่เขากล่าวถึง คุณยิ่งไม่ต้องมีความลำบากใจใดๆทั้งสิ้น เหตุผลที่เขาต้องการเชิญชวนส้มกรุ๊ปให้ร่วมมือ และให้หุ้นเปล่า สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ส้มกรุ๊ป เป็นเพราะสายสัมพันธ์ที่ฉันมีต่อส้มกรุ๊ป พูดให้ชัดเจน หากฉันไม่นำยาเม็ดฟื้นชีพออกมา โครงการนี้เป็นเพียงความคิดไร้สาระเหมือนการถกเรื่องสงครามบนแผ่นกระดาษ หากต้องการทำเงินจำนวนมากจากโครงการนี้ ต้องได้รับความร่วมมือจากฉัน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาต้องมอบผลประโยชน์ให้มากขึ้น ซ่งหวานถิงเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็พูดด้วยความสับสน อาจารย์เย่ นี่ นี่เหมาะสมหรือ เย่เฉินยิ้มกล่าวว่า ไม่มีอะไรไม่เหมาะสม มูลค่าตลาดปัจจุบันของส้มกรุ๊ป ผลกำไร ไม่ได้อยู่ใน ห้าสิบ อันดับแรกของธุรกิจภาคเอกชนในประเทศ หากคุณต้องการให้ส้มกรุ๊ปโดดเด่นกว่าบริษัทเอกชนเหล่านั้น ครั้งนี้เป็นโอกาสดีที่สุด หลังจากหยุดชั่วคราว เย่เฉินก็พูดอีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้น ผลประโยชน์ที่ตระกูลอันได้รับนั้นไม่น้อย คุณยังช่วยเหลือตระกูลอันโดยเป็นสะพานเชื่อม หากคุณมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลอัน ในอนาคตฉันจะติดต่อกับตระกูลอันผ่านคุณโดยไม่ต้องเปิดเผยตัวตน จะว่าไปแล้ว ตาของฉันสุขภาพไม่ดี หากวันหนึ่งเขาป่วยหนักต้องการยารักษา ไม่สะดวกที่ฉันจะเปิดเผยตัวออกมา คุณนับเป็นตัวแทนที่เหมาะสมเพื่อส่งยาไปแทนฉัน ไม่ว่าอย่างไรคุณก็ไม่อาจปฏิเสธข้อเสนอของตระกูลอันได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ ในที่สุดหัวใจที่ยุ่งเหยิงของซ่งหวานถิงก็มั่นคงขึ้น เธอพูดโดยไม่ลังเลว่า ได้ อาจารย์เย่ ถ้าเช่นนั้นฉันจะตอบรับข้อเสนอของนายใหญ่คุณ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยพูดว่า ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน นายใหญ่ฉันเป็นคนฉลาดมาก เหตุผลที่เขาไม่ขอให้คุณตอบรับทันที เพราะเขารู้ว่าคุณจะต้องขอคำแนะนำจากฉัน หากคุณตอบกลับเขาทันที เขาจะรู้ว่าคุณสามารถติดต่อกับฉันได้ทุกที่ทุกเวลา จะทำให้เขาเดาได้ว่าเราคุ้นเคยกันดี ทำให้เขารู้สึกว่าฉันอยู่ในเขตเวลาเดียวกับคุณด้วยซ้ำ ดังนั้นคุณควรรออีกสักสองวันก่อนที่จะให้คำตอบเขา ซ่งหวานถิงกลับมารู้สึกตัว รีบพูดว่า ได้ อาจารย์เย่ หวานถิงเข้าใจแล้ว